โอ้โหดูดีดูดีดูดี
อ่ะ
ดูดี
พี่ดูครับมาแล้วฮะดู ชิมเลยฮะ
เฮ้ยคือผมเนี่ย ชอบกินส้มตำอยู่แล้วแต่คราวนี้ คุณต้อยคุณพูดว่าไงนะอร่อยอะไรนะอะไรนะใครตำก็อร่อย
ส้มตำปลาร้าสูตรต้อยหมวกแดงเนี่ยน้ำปลาร้า
ครับ
หมาตำก็อร่อยครับ
<laughs> แล้วนี่เจ้าของตำเองจะเป็นไง
ถูกต้องครับพี่ต้องชิมดูฮะ
อร่อยนัวมากนัวมากเขียวมันน่าจะได้มาชิมมันเป็นคนชอบกินเหมือนกันใช่ไหม
อ้าว เห็น ก็เห็นชอบกินส้มตำชอบกินเนี่ยแต่ว่าเมื่อกี้เห็นโทรศัพท์ภาษาฝรั่งคุยอะไรเรื่อง
ไปไหนอ่ะ เรื่องชุดเนี่ยเหรอ
เสื้อผ้าอะไรสักอย่างเออ แกยากมากแกเยอะ
ป้ามีดีไซเนอร์
แต่ว่าผมกินอันนี้มันไม่มีข้าวเหนียวเนี่ย
เขียว พี่ต้อยเขาเสร็จแล้วเฮ้ยเขียว
อ๋อข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวมาด้วย
พี่ข้าวเหนียวมาแล้วพี่ โอ้ยพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
ข้าวเหนียว
เอ้า
ข้าวเหนียวมาแล้ว
นี่ที่แกไปคุยอะไรโทรศัพท์เนี่ยคืออะไรเนี่ยชุดนี้เหรอ
ดีไซเนอร์เขาช่างให้ดีไซเนอร์เขา
เอาเป็นดีไซเนอร์ เขาบอกว่ายังไง
เอาจะแคทฟอร์แคทฟอร์
แคทฟอร์
พี่อยากกินข้าวเหนียวหนูเอาหวดไม้นึ่งเองที่บ้านเลยพี่เอากลับไปนึ่งเองเลย
มี7-8 หวดกินกันให้ตายกันไปเลยอันนี้คืออะไรนี่ชุดอะไรยังไง
อันนี้คือชุดคอนเซปต์ใหญ่ยาวขาวแข็งหรือสาวดำภาคสองเรานะคะ สาวดำมีผัวแล้วค่ะภาคแรกอกหักยับเยิน
เดี๋ยวเอาทีละอันก่อน
สาวดำลำพันธ์
นั่งคุยนั่งได้ไหมนั่งไหมคือเพลง
ครับ
มันติดหวดค่ะพี่ติดหวด
ชุดลำบากมากเลย
โอ้ หนูว่าหนูถอดได้ไหมคะ
ถอดได้ไหมครับอันนี้ถอดเอาออกก่อน
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงค่ะ คุณผู้ชมหายใจลึกๆท่องนะโมสามจบค่ะคือไขมันหน้าท้องค่ะมันเยอะค่ะทำใจไว้นิดนึง
เด็กและสตรีมีครรภ์หันไปทางอื่นก่อนครับหันอย่าดูครับท่านผู้ชมครับโอ้ย
คุณหนูเขาแมวกันเขาแมวกันนะคะ
ภาคสองสาวดำประสบความสำเร็จ
สาวดำมีผัวแล้วค่ะ ใหญ่ยาวขาวแข็ง
ไป
ใหญ่ยาวขาวแข็งนี่เป็นชื่อเพลง
ครับคุณเกี่ยวอะไรกับเพลงนี้
ผมมา featuring
คุณร้องด้วย
featuring เลยเป็น
ถูกต้อง
ท่อนผู้ชายเลยค่ะพี่ต้อยเขามาทำไอ้นี่ค่ะ
อะไรครับ
บอกว่าอย่าขอหมอลำเวอร์ชั่นเล่นหน้าเวที
ทำเวอร์ชันใหม่
ให้
มาอัดที่นี่
ใช่ค่ะให้แฟนเขียวทำ
ครับ
อ๋อห้องอัดนี่
คุณแจ็คคุณแจ็
ให้แจ็ค
เหรอห้องอัดนี่
คคุณแจ็คคุณแจ็ค
ครับห้องอัด ที่บ้านเขียว
แจ็คใจเย็นแจ็คใจเย็น
เวอร์ชันไว้เล่นงานแสดงสด
ครับครับ
แล้ว
เสร็จแล้วก็พอดีเขียวเขามีเพลง
เพลงก็เลยเอามาให้ฟังพี่ต้อยเพลงนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ครูเพลง ครูเพลงเพิ่งแต่งมา
เพิ่งแต่งมาส่งมาให้
ก็ฟังเออ โอ้โหดีดีดีกับ
พี่ร้องท่อนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคุณเลยเสนอเลยว่าเฮ้ยผมอยากเป็นส่วนหนึ่งของเพลงนี้
เฮ้ย
ก็เพราะว่าเราก็ถนัดเพลงทางนี้ด้วยไง
เหมาะ ก็เหมาะกับเพลงนี้มากเลยค่ะใหญ่ด้วย
ครับยาวด้วย
ยาวด้วยขาวด้วยแข็งด้วย
ขาว
ใหญ่อะไรใหญ่
ใหญ่ที่พุงค่ะ
คือคุณลุงพุงใหญ่
ใหญ่ที่พุงนุ่งผ้าเข้ามา
ใหญ่ยาวอะไรยาว
ยาวที่ตา
สายตายาว
สายตายาว
เห็นหอดเสียงใหม่
เห็นเชียงใหม่
อ๋อนี่คือที่เขาลุมว่าคนแก่เลยนะเนี่ย
ขาวที่หัว
ขาวที่หัวหัวงอกหัวงอก
ปานพระเนตรไฮไลท์
แข็ง
และแข็งที่
แข็งกว่าผู้ใด
โอ้โห
รุ่นนี่แข็งที่ตับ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 แน
อุ้ย
คือ่ ถ้าดื่มแอลกอฮอล์เยอะก็มีโอกาสว่าพอ
ครับ
เอา
อายุมากก็จะเป็นอย่างนั้น
เป็นเพลงในยุคที่แบบว่าไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดค่ะฟังเพลินๆสบายๆ
วางประมาณเดือนไหนครับ
น่าจะเต็มที่ก็น่าจะปลายก็ต้นเดือนเมษาค่ะ
เมษา
ผมมีให้ชมในรายการก่อนเลย ขอบคุณมากครับคุณเจเน็ตเขียวนะครับและคุณต้อยหมวกแดงครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ผม
ไว้เจอกันนะครับสวัสดีท่านผู้ชมครับนอนหลับฝันดีครั
ะ สวัสดีค่ะ
บ
สาวคนดำคนเก่า อันมีเรื่องมาเมาพอได้โซ ตอนนี้น้องมีผัวแล้วว้าย เป็นคนทั้งใหญ่ทั้งโต เด้อคักอีหลี ดีใจได้ผัวเป็นตัวตนแต่ว่าเป็นคนที่เท่าใดก็บ่จัก ขี้หายจังสิแต่ตัวยังมีคนหักดีกว่าน่ารักแต่อย่างไรคู่สอน อันนั้นของอายก็โตโตอันนี้โอ้โหปาติโทเห็นแล้วยอมครบสูตรที่เด็ดบอกแล้วว่า yes แน่นอนไผกะสะออนทั้งใหญ่เงาขาวแข็งไผกะสะออนทั้งใหญ่เงาขาวแข็ง เอ้าใหญ่ที่พุงนุ่งผ้าเข้ามา ยาวที่ตา เห็นหอดเสียงใหม่ เอ้าขาวที่หัว ปานพันเฮ็ดไฮไลท์แข็งกว่าผู้ใด รุ่นนี้แข็งที่ตับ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 
ที่อยากให้มันใหญ่ๆมันก็ไม่ใหญ่มาใหญ่ที่พุงที่อยากให้มันยาวๆมันก็ไม่ยาวมายาวที่ตาที่อยากให้มันขาวๆมันก็ไม่ขาวมาขาวที่หัวที่อยากให้มันแข็งๆมันก็ไม่แข็งมาแข็งที่ตับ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 
จังใดจังใดก็ยังหักให้อายดังหักน้องก็หักน้องก็แพงเป็นตาสังลาอยากเฮ็ดให้อายมีแหงยามค่ำยามแลงเอาใจเพิ่นแน่จะข่าว มันสีดมันแซบมันได้ฟิวเห็นอายแล้วหิววิวมันวิวว่าบ่ได้เศร้า หนึ่งในสามลอกเลยต้องยกให้ลาวทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งแข็งทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งแข็ง อ่ะใหญ่ที่พุ
ก็พุงมันใหญ่
ง อนนุ่งผ้าเข้ามา
แบบว่าคนอีสานน่ะรู้ยัง
ยาวที่ตา
ก็สายตายาว
เห็นหอดเสียงใหม่
เห็นหอดเชียงใหม่
ขาวที่หั
ก็ผม
ว
มันขาว
ปานเพันเฮ็ ดไฮไล
ไม่ได้เฮ็ดไฮไลท์
แข็งกว่าผู้ใด
เฮ้แข็งตรงไหน
รุ่นนี้แข็งที่ตับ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 
เฮ้เฮ้เฮ้
ที่อยากให้มันใหญ่ๆ
มันก็ไม่ใหญ่มาใหญ่ที่พุง
ที่อยากให้มันยาว
มันก็ไม่ยาวมายาวที่ตา
ๆที่อยากให้มันขาว
มันก็ไม่ขาวมาขาวที่หัว
ๆที่อยากให้มันแข็ง
มันก็ไม่แข็งมาแข็งที่ตับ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 
ๆที่อยากให้มันใหญ่
มันก็ไม่ใหญ่มาใหญ่ที่พุง
ๆที่อยากให้มันยาว
มันก็ไม่ยาวมายาวที่ตา
ๆที่อยากให้มันขาว
มันก็ไม่ขาวมาขาวที่หัว
ๆที่อยากให้มันแข็ง
มันก็ไม่แข็งมาแข็งที่ตับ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 
ๆที่อยากให้มันใหญ่ๆที่อยากให้มันยาวๆที่อยากให้มันขาวๆที่อยากให้มันแข็ง
มันก็ไม่ใหญ่มาใหญ่ที่พุง มันก็ไม่ยาวมายาวที่ตา มันก็ไม่ขาวมาขาวที่หัว มันก็ไม่แข็งมาแข็งที่ตับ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 
โอ้ย พอก่อนนะแม่อย่างนี้ก็ตับแตกตายนะ
ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ